สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ อ่า วันนี้มีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแล้วพี่โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ดูให้ชอบและถูกใจก็โทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันเลยครับ องค์แรกจะเป็นพระปิดตานะพี่ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เป็นพระปิดตารุ่นปลดหนี้นะพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ ดูครับ ดูฮะพี่สวยมากพี่ดูครับ ดูครับ เป็นพระปิดตารุ่นปลดหนี้ฝังตะกรุดด้วยพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อทวดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดปี สองพันห้าร้อย ครับ เป็นเหรียญหัวโตรุ่นแรกเนื้อกระไหล่ทองครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับมีขีดตรงนี้พี่เห็นไหม ที่กลีบบัวจะมีขีดเนื้อเกินนะครับ ตรงกระหนกก็มีนะพี่ สวยเดิมพี่นอนหนูแตกครับ ดูครับนอนหนูจะมีเส้นขีดนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองผมเอา อ่า หกร้อยพี่เอาหกร้อยครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญปกนะครับ ครับ ด้านหน้าจะเป็นเหรียญปกด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อลานะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับพศสองสี่หกแปดนะครับ ดูครับวัดโพสีนะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ ดูครับพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้เป็นพระสมเด็จพี่เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะพี่รุ่นเสาห้าพี่รุ่นเสาห้าวัดช่องแคนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ อันนี้ก็เรียกเนื้ออะไรทองฝาบาทไหมพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เก่ากึกเลยครับเก่ากึกเลยครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับเก่าๆเลยนะครับ ดูครับเก่าๆเลยพี่ดูครับ สวยเดิมพี่ดูครับเส้นน้ำตกคมชัดเลยพี่รายการนี้เอาห้าร้อยพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มหลังเลขหนึ่งนะพี่วัดฉลองนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะพี่ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับตะไบแขนด้วยครับพี่สวยเดิมเลยครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่กิ่งดังก็ดังเพราะเลยพี่ ดังออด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 เลยพี่กิ่ง ดังเพราะมากพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นอ่าพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปีสองพันห้าร้อยนะครับ ดูครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับปีสองพันห้าร้อยพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ก้นนะพี่ ดูครับสวยพี่กิ่งดังนะพี่กิ่งโอ้โหดังไม่แพ้กันพี่อันนี้จะดังกว่าหน่อยพี่องค์จิ๋วจะดังมากพี่ ดังออดออดออดเลยพี่ เนี่ยพี่เอาไปห้าร้อยพี่เอาไปห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกครับเนื้อทองแดงลงดำนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูให้ดูขอบกันเลยพี่ดูครับ ดูครับสวยพี่นะครับมีตัวมีบ่านะครับมีบ่านะครับดูครับ สองฝั่งเลยพี่ดูครับมีบ่าสองฝั่งเลยครับ สวยพี่ดูครับหูห่วงเป็นปิ้นเลยครับหูห่วงเป็นปิ้นเลยครับพี่สวยๆเดิมๆพี่เดิมมากเลยครับดูนะครับ สวยเดิมพี่อักขระระยันนะพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ด้านหน้าพี่ด้านหน้าดูครับ ครับ หน้าตาคมชัดพี่ดูครับ ดูครับจมูกโด่งๆเลยพี่ดูครับมีเส้นขนแมวครับที่บ่าที่หูครับแล้วมีขนในหูด้วยเห็นไหมพี่ที่ศีรษะก็มีขีดนะครับสวยเดิมมากพี่โดเด็กขีดตรงนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยปศสองห้าศูนย์สามนะครับปศสองห้าศูนย์สามนะครับ รายการนี้ผมเอา เจ็ดร้อยบาทพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พี่อันนี้เขาเรียกเนื้อขยศาสตร์นะพี่ครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่ดูนะครับสวยพี่ดูนะครับ ดูครับพี่ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากครับดูครับ ดูครับ ดูครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อคงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับปศสองสี่แปดสี่นะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับสวยเดิมเลยครับ ดูครับปศสองสี่แปดสี่นะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ดูครับหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ผมเอา เอาไปห้าร้อยบาทพี่เอาไปห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระครูทองสุขนะพี่เป็นเหรียญพระครูทองสุขนะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับวัดตโนดหลวงสองสี่เก้าแปดนะครับปศนะครับสวยๆเดิมๆพี่รายการนี้ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับอันนี้หลวงพ่อทวดเป็นเนื้อว่านนะพี่เป็นเนื้อว่านนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่สวยๆพี่ดูครับจะมีรูด้านล่างพี่รูจะขีดเนี่ยพี่จะยาวพี่จะไม่กลมนะครับพี่ดูครับสวยพี่ ดูครับ ครับหน้าตานี่หย่อนสวยนิดนึงนะพี่หย่อนสวยนิดนะพี่ดูครับมีขีดที่ศีรษะ ที่หูนะครับ สวยพี่ยังสวยอยู่นะครับดูนะครับเอาห้าร้อยพี่องค์นี้เอาห้าร้อยพี่หย่อนสวยนิดนึงนะครับพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระปิดตานะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับดูนะครับสวยพี่สวยมากเลยพี่ดูนะครับคราบแป้งครับเต้าหู้ติดตามซอกเนี่ยนะพี่ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูครับ ดูครับ ดูครับเก่ามากครับ ดูนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับรายการนี้ผมเอา อ่าเท่าไหร่เอาไปห้าร้อยแล้วกันพี่เอาไปห้าร้อยนะครับ ตามมาด้วยเป็นพระปิดตาอีกหนึ่งองค์นะพี่อันนี้จะเป็นพระปิดตาอ่า เรียกพระปิดตา พิมพ์ชีโบพี่กุทายาทนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับพี่ดูนะเป็นพระปิดตาพิมพ์ชีโบนะพี่พิมพ์ใหญ่นะพี่สวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยครับเก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยเอาห้าร้อยพอพี่ ดูครับเอาห้าร้อยพอนะพี่เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญเสมาถ้าเป็นเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดดูเส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยครับ ดูครับมีเส้นผ่าปากนะพี่แล้วก็ดูเส้นหน้าผากพี่คมชัดนะพี่ดูครับนูนคมชัดนะครับ นะครับมีขีดตรงอ่างวงช้างด้วยครับ ดูครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ ดูขอบนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทพี่ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ ดูครับหน้าท่านเหมือนมีชีวิตเหมือนท่านมองเราเลยพี่เห็นไหมครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูขอบนะพี่ เอาหกร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะพี่ปีหนึ่งสองนะพี่น่าจะปีหนึ่งสองนะครับ ดูครับหลวงพ่อมุ้ยนะพี่ อันนี้น่าจะออกปีหนึ่งสองพี่ดูครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะพี่ปีหนึ่งสองครับ ผมตอนแรกผมดูไม่หนึ่งหนึ่งสองก็หนึ่งหนึ่งนะพี่ น่าจะหนึ่งสองนะพี่ดูครับ ดูครับด้านหลังเป็นแบบนี้พี่ ดูครับอุดกิ่งนะพี่อุดกิ่งครับดูครับกิ่งดังนะครับ กิ่งดังนะพี่กิ่งดังนะครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะพี่วัดหน้าต่างนอกนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา อ่าหกร้อยบาทพี่เป็น อ่าเขาเรียกพิมพ์หน้าใหญ่นะพี่เป็นเสมาใหญ่ครับสองสี่แปดห้านะครับประสอนครับเอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่องค์นี้น่าจะแกะมาจากกรอบทองพี่เทียนยังอยู่เลยพี่ดูนะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่ดูครับ น่าจะเป็นพิมพ์เส้นได้นะพี่ใช่พี่เส้นได้นะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้พี่ดูนะครับองค์นี้เจ้าของน่าจะเลี่ยมทองน่าจะเลี่ยมหนาด้วยพี่ น่าจะเลี่ยมทองหนาด้วยพี่หนักบาทสองบาทอะไรแบบนั้นพี่ ดูนะครับสวยพี่สวยเลยครับ รายการนี้ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อฉุยนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อฉุยพศสองสี่หกห้าพี่เอาไปห้าร้อยนะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเก่าๆครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ นะครับพศสองสี่หกห้านะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา เอาไปห้าร้อยพี่เอาไปห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอ่าท่านเจ้าสังนะพี่หรือว่าหลวงพ่อสังนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสังรุ่นแรกครับสองสี่แปดศูนย์นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคง อ่าวัดบางกระพร้อมนะพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ มีกระบาดอยู่ข้างหูพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองเอาห้าร้อยนะครับพศสองสี่ แปดหกนะครับสองสี่แปดหกนะครับสวยๆเดิมๆพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าครับหลังหนังสือนะครับหลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับ ดูครับหลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ ดูครับในซอกแขนนะพี่ดูครับมีเส้นขีดนะครับ ดูครับ ซอกคิวอนะพี่ สวยพี่ตัวทอนะครับนิยมสุดเลยพี่ดูครับแล้วก็มีเส้นขนแมวเต็มเลยเห็นไหมครับ สวยพี่หน้าตาคมชัดหน้าหน้าตาคมชัดเลยครับผมเอา อ่า หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาเป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่อันนี้จะเป็นวอลกระจายนะครับเป็นบล็อกวอลกระจายดูครับสวยมากพี่ดูครับครับ หลังหนังสือปีศูนย์ห้านะครับสวยๆเดิมๆดูเส้นขนแมวเต็มครับ เนื้อชุบทองครับแจกกรรมการพี่ครับไปวอลกระจายครับ ถ้าวอลจุดจะเป็นอีกอย่างนะพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูครับจะมีรอยงัดนะพี่รอยงัดออกจากพิมพ์นะพี่เห็นไหมครับนะพี่รอยเขางัดออกนะครับ สวยพี่สวยเลยครับดูครับจะมีเส้นขนแมวเต็มเลยพี่เห็นไหมครับ สวยมากพี่ผมเอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมครับดูนะครับมีเม็ดผดนะพี่เรามีขีดนะครับตัวนะนะครับ ดูครับเส้นขนแมวเต็มเลยพี่เห็นไหมครับ ดูครับต่อโค้ดเลขสามด้วยนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเอาหกร้อยนะครับ เอาหกร้อยครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูขอบนะครับ ผมเอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อคูณครับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับ ดูครับรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับสวยๆเดิมๆครับ ดูครับมีจานหน้าหลังเลยพี่ดูครับมีขีดระหว่างเลขแปดกับเลขสองนะครับ แล้วก็มีขีดตรงนี้ครับ สวยพี่ดูครับมีเส้นขีดหลังหูนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับผมเอา เอาไปห้าร้อยพี่เอาไปห้าร้อยแล้วครับพี่ดูครับมีขีดเนื้อเกินนี้พี่ ตรงนี้ครับครับหย่อนสวยนิดนึงพี่เอาไปห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น ล็อกเก็ตนะพี่เป็นล็อกเก็ตนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นของหลวงพ่อกวยครับหลังสิงห์นะพี่หลังสิงห์ตอกตาวัดนะพี่ตอกตาวัดนะครับ ดูนะครับ เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่ผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะพี่อันนี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังพี่โหดูเนื้อพี่ เนื้อตุ๊บตับเป็นขยศาสตร์พี่เขาเรียกเนื้อขยศาสตร์พี่ดูครับ ดูครับมวลสารเต็มทุกองค์เนื้อแตกรายงานพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะพี่จะมีคำว่างามเอกอยู่อย่างนี้ครับมีคำว่างามเอกอยู่อย่างนี้ครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับปีหนึ่งสี่นะครับปีหนึ่งสี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยพี่ท่านปลุกเสกเองเลยพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอ่าพระเจ้าตากสินนะพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองเก่าๆเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับตอกโค้ดชัดเจนพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดไหมพี่หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับพี่ดูนะครับสวยเดิมจริงพี่สวยเดิมนะครับดูขอบนะครับ ดูนะครับ ดูครับมีขีดของว่าอ่าพระเจ้าตากสินนะพี่มีขีดตรงคำว่าพระเจ้าตากสินนะพี่ สวยๆเดิมพี่ปีหนึ่งแปดนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกเอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญจอบนะพี่เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับเขาเรียกว่าเนื้อสำริดเงินนะพี่ดูครับมีรอยเชื่อมปิงด้วยพี่มีรอยเชื่อมปิงครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นพิมพ์แข้งตรงนะพี่แข้งตรงนะพี่ผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเป็นพระผงยาจุฬามณีครับเป็นของหลวงปู่บุญนะพี่สวยๆเดิมๆพี่มีจานหลวงพ่อด้วยครับมีจานนะครับอันนี้เขาเรียกเหรียญระฆังหรือเสียนแหลมเนี่ยพี่ ดูครับ เรียกเนื้อผงยาจุฬามณีครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นกุมารนะพี่เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋นะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆหลวงพ่อเต๋โคงทองนะพี่สวยเดิมมากพี่ ดูครับ หายากนะพี่หายากนะครับเอาห้าร้อยพอพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับเอาห้าร้อยพอนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระสมเด็จนะพี่เป็นสมเด็จปกโพนะพี่สมเด็จปกโพอันนี้น่าจะออกปีสองสองนะพี่ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ดูครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อผงนะพี่เนื้อผงเกสรนะครับรายการต่อมาพี่เป็นอ่าเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ดูครับมีขีดตรงนี้นะครับ ดูครับมีเข็มด้วยนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับมีขีดตรงนี้ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกครับมีจานหน้าหลังเลยพี่ดูครับ ดูครับมีจานหน้าหลังเลยนะครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหูในตัวด้วยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ดูนะครับ ดูครับสวยพี่เรามีขีดเนื้อเกินตรงนี้พี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับปศสองห้าศูนย์หกนะครับปศสองห้าศูนย์หกนะครับมีขีดตรงนี้ด้วยครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ เอาห้าร้อยพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับหลังยันสี่รุ่นแรกนะครับปศสองสี่หกเจ็ดนะครับปศสองสี่หกเจ็ดนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมไหมครับ ดูนะครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดครับมีขีดตรงข้อแขนด้วยเห็นไหมครับสวยเดิมพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียว สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิม เลยครับผมเอาห้าร้อยพี่ปีหนึ่งสามนะครับ ดูครับเอาห้าร้อยบาทนะครับโอ้โหห่วงปิ้นๆเลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับรุ่นถวายภัตตาหารครับออกปีสองพันห้าร้อยหนึ่งนะพี่ออกปีสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ สวยๆเดิมๆพี่เอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อเอยเป็นรูปหล่อนะพี่ขอโทษทีเป็นรูปหล่อหลวงพ่ออีนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับสวยมากพี่อันนี้น่าจะออกปีหนึ่งศูนย์ไหมพี่ถ้าจำไม่ผิดนะพี่ถ้าผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับดูครับเป็นหลวงพ่ออีนะครับเป็นพระดังแถวอาชลบุรีนะพี่ ดูครับเป็นพระดังแถวชลบุรีนะพี่ดูครับ สวยพี่เป็นรูปหล่อนะครับสวยๆเดิมๆพี่เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อเอียครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยครับ เป็นหลวงพ่อเอียรุ่นแรกเก่าๆเลยนะครับ รายการนี้เอา อะไรเดี๋ยวเอาไป ห้าร้อยแล้วกันพี่เอาไปห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเป็นหลวงพ่อโตนะครับวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับ ดูครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยเก่าๆเลยครับ วัดพนัญเชิงนะครับกรุงเก่านะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นชินราชนะครับเป็นชินราชหลวงปู่บุญนะครับ ครับเป็นเหรียญพระชินราชหลวงปู่บุญนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ นะครับเห็นไหมพี่จะมีอ่าเม็ดไข่ปลาระหว่างคอระหว่างลูกประคำสองเม็ดเห็นไหมพี่ เก่ามากเลยพี่เอาห้าร้อยนะครับ ดูครับเก่ามากเลยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เขาเอ่อเจ้าของเขาบอกเป็นหยกนะพี่แต่เย็นนะพี่ผมลองใส่มือแล้วเย็นเจี๊ยบเลยพี่น่าจะใช่นะพี่ เนี่ยพี่เจ้าของเขาบอกว่าใช่นะพี่แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะผมดูไม่ค่อยเก่งเลยละหยก <laughs> อ่าเป็นพระสมเด็จวังหน้านะพี่สมเด็จวังหน้านะครับดูครับ สวยพี่สวยเลยครับดูนะเป็นพระสมเด็จวังหน้าผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการสุดท้ายพี่เป็นพระร่วงนะครับ ดูครับเป็นพระร่วงรางปืนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ ดูนะครับ ดูครับขึ้นสนิมแดงเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ตีกล้องให้ชมนะครับดูครับ ดูครับพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ หน้าตาคมชัดเลยครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นร่องนะพี่เป็นรางนะพี่ ดูครับเป็นร่องแบบนี้เลยพี่ผมเอา หกร้อยพี่หกร้อยบาทนะครับเป็นพระร่วงรางปืนนะครับ อ่าหมดแล้วครับพี่เอาอีกรายการหนึ่งครับลืมนะครับขอโทษทีครับพี่ อันนี้เป็นรายการสุดท้ายพี่เป็นพระชุดนะพี่เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษปีสองพันห้าร้อยนะพี่ดูครับ นอนกล่องแบบนี้เลยพี่ดูครับสวยๆพี่ดูครับ ดูครับมีสามองค์พี่มีสามองค์มีเนื้อดินด้วยพี่เนื้อดินนะครับ ดูครับ แล้วพี่ยกกล่องไปเลยพี่เอาไป หกร้อยบาทพี่เอาไปหกร้อยพี่ยกกล่องไปเลยนะครับ อ่าหมดแล้วครับพี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้าครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ